สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องจากช่อง ชาท่ามะกาอยู่กับก๋งส่องพระแท้นะครับวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำและรีวิวให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าหากท่านพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์จะแบ่งปันพระเครื่องรุ่นนี้จากทางร้านวัตถุมงคลโบราณตำนานเพื่อชีวิต ชาท่ามะกาทางร้านพร้อมยินดีที่จะเปิดราคาแบ่งปันให้กับท่านพี่น้องนะครับและขอรับประกันความแท้กันตลอดไปนะครับถ้าหากไม่แท้ผมพร้อมยินดีที่จะคืนเงินให้กับท่านพี่น้องนะครับ เรามาดูพระกันเลยนะครับ พระเครื่อง องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นรูปของท่านหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปของพระอาจารย์ทิมธรรมทโลนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ทรงหยดน้ำเนื้อทองแดงนะครับ ตัวอักษรด้านหน้าอ่านว่า นะโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภควาหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ ให้ท่านพี่น้องโฟกัสไปที่ใบหน้าของท่านหลวงพ่อทวดนะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ ใบหน้าของท่านหลวงพ่อทวดจะต้องไม่เบลอไม่บวมนะครับจะต้องคมชัดนะครับ ในตาของท่านหลวงพ่อทวดลึกคมชัดนะครับ เสี้ยนในการปั๊มสายกระจายทั้งองค์นะครับ เส้นเสี้ยนคมๆนะครับ ตามซอกตัวหนังสือนี่นะครับ ค่อยๆดูนะครับเส้นเสี้ยนคมนะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่นะครับ เห็นนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ ลายกระหนก คมชัดนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวอักษรคำว่า อาจารย์ทิมธรรมทโล สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ให้ท่านโฟกัสไปที่ใบหน้าของท่านพระอาจารย์ทิมนะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ใบหน้าของท่านอาจารย์ทิมจะต้องไม่เบลอไม่บวมนะครับ ในตาของท่านอาจารย์ทิมจะลึกคมชัดนะครับ ตอกหมายเลขสี่สี่ไว้ด้วยนะครับ ออกแจกเมื่อปีสี่สี่ด้วยนะครับ ให้ท่านพี่น้องสังเกตและจดจำหมายเลขสี่สี่ให้ดีนะครับ จะคมชัดนะครับ จะไม่เบลอนะครับ ถ้าเบอร์เบอร์เป็นการถอนพิมพ์นะครับ เส้นเสี้ยนคมๆเต็มทั้งองค์นะครับ ค่อยๆดูนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ เรามาดูตัวตัดของเหรียญกันนะครับ ผมขออนุญาตเทียบเหรียญก่อนนะครับ ผมเทียบตัวตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้เอาเหรียญชุบนิกเกิลกับเหรียญทองแดงมาเทียบกันนะครับ เรามาดูตัวตัดของเหรียญกันเลยนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับ ตรงวอแหวนคำว่าวัดนะครับ หรือว่าตรง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับ ยังไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับร่องลึกๆนี่เลยนะครับ เห็นนะครับ ร่องลึกๆนี่นะครับ ดูช้าๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ชัดนะครับ เหรียญทองแดงนี้ย่อนสวยนะครับ เพราะมีสนิมเขียวมาจับที่ลายกระหนกนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเอาโซดาไฟกับน้ำเปล่าผสมกันก็ล้างออกนะครับ แต่ผมไม่นิยมล้างเหรียญนะครับย่อนสวยนะครับ เหรียญทองแดง ผมเปิดราคาเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนเหรียญนิกเกิลนะครับ ผมขอเปิดราคาเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ถ้าหากพี่น้องท่านใด มีความสนใจจะแบ่งปันพระเครื่องรุ่นนี้ ให้โทรติดต่อทางไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมพร้อมยินดีบริการค่าจัดส่งฟรีนะครับ และขอรับประกันความแท้กันตลอดไปนะครับ ถ้าหากไม่แท้ผมพร้อมยินดี ที่จะคืนเงินให้กับท่านพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ วันนี้ชาท่ามะกาสวัสดีครับ